Five ห้า อะไรเนี่ย
ตัวอะไรคะ T
T T M
อะไรมือแม่ไม่ออกเหรอ
ไม่ออกอะ
W
T W O ทู สอง T S R
เฮ้ยตัว F ตัว F ขอโทษ
F O U R สี่ สี่ F Snake ไม่ใช่เหรอ
S snake อะลูก S I
S I V
ตัว X ลูกขอโทษ
S I
ตัวอะไร S I X อันนี้ตัว X ลูก
S I S
X ขอโทษ <laughs> อ่ะ
X S I X six หก
ครับ ลากดีๆสิลูก ต่อไป
นี่ <laughs> มันต้องโยงเหมือนแผนที่หน่อย
ไม่ต้องเลย ต่อไปลูก
T S R W E T สาม
ไหน ดูดีๆ T อะไร
นี่ T อะ
ก็ T E
T E T เอา
วางดีๆ
เอา
T อะไรเนี่ยตอนเนี้ย
เอาดูนี้
ไปดูทำไมตรงนั้น อ๋อแม่เขียนตัว T ไม่เหมือนกันเหรอ
R ใช่
T
T
E
E N ten สิบ
ครับ เว้ย
ไม่ต้องตรงนี้แล้วก็ โยงมานี่ต่างหากเรา แบบนี้
โอเค
แล้วก็แบบนี้
โอเค ต่อไป E
E I
ครับ G
G I
E I G
E I G H T เหมือน H หมวกอะ
ครับ
แต่ว่ามันเป็นอะไรนะ
เอท
เอแปดนี่เนาะ
เขียนดีๆสิลูก ต่อไป แม่เขียนตัว T ไม่เหมือนกันนะเนาะ T
T S R W E T สาม
ครับ ต่อไป
S S
E
S ไม่ใช่เหรอ
S ถูกแล้วลูก แล้วตัวต่อไปล่ะ
S E V E N เจ็ด เจ็ด
ครับ
เจ็ด เจ็ดมีไหน อืม
ต่อไปตัวสุดท้าย N
รู้แล้วนะแต่ว่ามันมีไหนหมดอะ
N อะไร N อะไรอ่ะลูกท่อง ก่อน
N I N E ไม่ต้อง
เก่ง ตบมือให้ตัวเองด้วย
เช็คเลยนะ
ครับ
เช็คเส้นนี้นะ